สวัสดีค่ะ เด็กๆที่รักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องของจำนวนตัวเลขเหมือนเดิมค่ะ แต่คุณครูจะเพิ่มนะคะ ในส่วนของที่เป็นตัวหนังสือนะคะ ให้กับเด็กๆด้วยนะคะ เรามาเริ่มที่ตัวเลขตัวแรกของเรานะคะ อะไรเอ่ยที่ไม่มีค่าเลยนะคะ ใช่ค่ะ เลข 0 นะคะ เลข 0 ภาษาไทยอ่านว่า ศูนย์นะคะ ส่วนตัวหนังสือเด็กๆก็จะต้องเรียนรู้นะคะ และจดจำให้ได้นะคะ ศูนย์ภาษาไทยนะคะ เขียนว่า สอ อู นอ ยอยักษ์ การันต์ อ่านว่า ศูนย์นะคะ ค่อนข้างจะยากหน่อยนะคะสำหรับตัวหนังสือคำว่า ศูนย์ แต่เด็กๆค่อยจดจำนะคะ ไปทีละตัวค่ะ เริ่มต้นด้วยพยัญชนะ สอศาลานะคะ แล้วก็สระอูนะคะ สระอูจะอยู่ที่ใต้พยัญชนะ แล้วติดตามมาด้วยนอหนู มีเพื่อนตามมาอีกค่ะ มียอยักษ์นะคะ ตามมาข้างหลัง แล้วก็ข้างบนยอยักษ์ก็จะเป็นตัวการันต์นะคะ เดี๋ยวสะกดพร้อมคุณครูไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ สอ อู นอ ยอยักษ์ การันต์ อ่านว่า ศูนย์ อีกครั้งหนึ่งนะคะ สอ อู นอ ยอยักษ์ การันต์ อ่านว่า ศูนย์ เด็กๆลองสะกดเองสิคะ เริ่มที่ตัวแรกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สอ อู นอ ยอยักษ์ การันต์ อ่านว่า ศูนย์นะคะ ต้องเขียนให้ครบนะคะ ถ้าเขียนไม่ครบ เราจะไม่อ่านว่าศูนย์นะคะ หายไปตัวใดตัวหนึ่งก็ไม่ได้เลยนะคะ เด็กๆต้องสังเกตและฝึกเขียนบ่อยๆนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ สอ อู นอ ยอยักษ์ การันต์ อ่านว่า ศูนย์ เยี่ยมเลยค่ะ จำนวนต่อไปเลยนะคะ เลข 1 เลข 1 1 ภาษาไทยนะคะ สะกดว่า หอ นอ อึ งอ หนึ่ง ไม้เอก หนึ่ง อีกครั้งหนึ่งนะคะ หอ นอ อึ งอ หนึ่ง ไม้เอก หนึ่ง นะคะ เขียนยากนะคะ เหมือนเลข 0 เลยนะคะ แต่ว่าค่อยๆฝึกไปเดี๋ยวจะจำได้ค่ะ หอหีบอยู่ข้างหน้านะคะ ตามมาด้วยนอหนู แล้วก็มีสระอึอยู่ข้างบนนอหนู มีเพื่อนพยัญชนะงองูตามหลังมา แล้วก็มีไม้เอกอยู่บนสระอึนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ หอ นอ อึ งอ หนึ่ง ไม้เอก หนึ่ง เก่งมากค่ะนะคะ อ้าว เด็กๆ พูดพร้อมกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสียงดังๆเลยค่ะ หอ นอ อึ งอ หนึ่ง ไม้เอก หนึ่ง เยี่ยมเลยค่ะ เอาละค่ะ ติดตามมาด้วยเลข 2 เลข 2 เลข 2 ง่ายค่ะนะคะ เลข 2 ตัวหนังสือเขียนเริ่มต้นด้วยคำว่า สอ อ งอ สอง นะคะ พยัญชนะแรกก็คือตัวสอเสือ ติดตามมาด้วย ออ่าง และก็มีเพื่อนตามมาด้วยก็คืององูนะคะ มีอยู่ 3 พยัญชนะที่เรียงกันนะคะ เอาละค่ะ ฟังคุณครูสะกดอีกครั้งหนึ่งนะคะ สอ อ งอ สอง สอ อ งอ สอง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคำว่า หนึ่ง พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราสะกดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หอ นอ อึ งอ หนึ่ง ไม้เอก หนึ่ง สอ อ งอ สอง สอ อู นอ ยอ การันต์ ศูนย์ จำกันได้หรือยังคะ ฝึกเขียน ฝึกท่อง ฝึกผสมคำสะกดบ่อยๆนะคะ แล้วเด็กๆจะจำได้ค่ะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ